เจ้าชายวิลเลียมตอบตรง เมื่อเด็กถามมีเงินฝากเท่าไหร่ นิตยสาร People รายงานเจ้าชายวิลเลียมแห่งอังกฤษ เจอคำถามตอบยาก ระหว่างเสด็จเยือนโครงการ Hideaway Youth Project ที่เมืองแมนเชสเตอร์ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายน เด็กชายวัย 11 ปีชื่ออามีฮัสซัน ถามด้วยความอยากรู้ว่าเจ้าชายวิลเลียมทรงมีเงินฝากอยู่ในบัญชีธนาคารเท่าไหร่ เจ้าชายวิลเลียมหรือเจ้าชายแห่งเวลส์ พระโอรสองค์โตในสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักร ทรงพระสรวลต่อคำถามใสซื่อของเด็กชาย ก่อนจะตรัสว่าพระองค์ไม่รู้เลย People บอกว่าหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ทรงขึ้นครองราชย์ เจ้าชายวิลเลียมทรงได้รับสืบทอด Duchy of Cornwall อาณาจักรทรัพย์สินซึ่งมีที่ดินสำหรับทำเกษตร อสังหาริมทรัพย์และธุรกิจเชิงพาณิชย์ มีมูลค่าทรัพย์สินราว 1.3 พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 46,020 ล้านบาท พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 3 ทรงสถาปนา Duchy of Cornwall ขึ้นเมื่อปี 1337 เพื่อสร้างรายได้แก่องค์รัชทายาทที่จะสืบทอดราชบัลลังก์ ที่ผ่านมาสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ทรงใช้เงินรายได้จาก Duchy of Cornwall ในการใช้จ่ายส่วนพระองค์ ค่าใช้จ่ายของสมาชิกในครอบครัวราชวงศ์ของพระองค์ และใช้ในการทำงานเพื่อสาธารณะ People อ้างแหล่งข่าวในสำนักพระราชวัง เปิดเผยให้ฟังเมื่อปีที่แล้ว หลังจากขึ้นดำรงพระยศเจ้าชายแห่งเวลส์ เจ้าชายวิลเลียม พระชนมายุ 41 พรรษา ทรงเข้ามามีบทบาทอย่างมากในการทำงานของ Duchy of Cornwall